มาต่อกันคนที่เกิดวันจันทร์เด่นเรื่องโชคลาภนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเรียกว่าช่วงนี้นะ โชคลาภกำลังมาหาคุณเลยนะคะ เรียกว่ามีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหญ่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคนเกิดวันนี้ให้หมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆค่ะ ก็จะเป็นการเสริมดวงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องงานน่ะ การงานช่วงนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าต้องหนักต้องเหนื่อย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะที่เป็นสิ่งที่ดีของคนที่เกิดวันนี้คือ เพื่อนร่วมงานเข้าใจคุณ ผู้ใหญ่เข้าใจคุณ เพราะฉะนั้นคุณจึงจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากเขาเหล่านั้น การเงินของคุณคล่องไม้คล่องมือเป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่ต้องบอกค่ะว่ามันก็มีเกณฑ์ที่ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปด้วยเช่นกัน มันมีภาระที่เข้ามาเงินแม้จะเข้ามาแต่มันมาพร้อมกับรายจ่าย ในเรื่องของความรักเนี่ยช่วงนี้เข้าใจกันดีค่ะ ใครมีปัญหาอยู่ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจไปง้อขอคืนดีนะคะ ความรักนี้จะกลับมาสดใสเหมือนเดิม แต่ให้ระมัดระวังนะ ไม่ควรพูดในเรื่องของเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆที่มันเคยมีขึ้นมาสำหรับคนโสด อาจารย์รักดีใจด้วย เพราะคุณจะได้พบรักถูกใจค่ะ ช่วงนี้นะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือการใช้ของมีคม ไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นกรรไกรหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ หรืออีกอันนึงคือการโอนเงินค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจจะกดโอนเงินดูตัวเลขให้ชัดเจนตรวจทานอีกครั้งหนึ่ง เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะโอนเงินผิดพลาดได้สำหรับตัวเลขมงคลนะคะ ก็จะเป็นเลข1เลข4แล้วก็เลข2